อ่านะครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าผู้ชายคนนี้นะครับเอาชีวิตรอดจากหมาป่าได้ยังไงกันนะครับซึ่งจากการสังเกตดูแล้วหมาป่าแม่งอยู่ข้างหลังมันนี่หว่าไอ้สัตว์ ถ้ามันเอาชีวิตรอดได้ไงวะ
เอาเอาชีวิตรอดให้ได้
เฮ้ยเอ้ย
คือการ
กูก็ว่า
เอาเอาตูดให้มันซ้ำครับ
มึงดูครับว่าหมาป่าตัวนี้แม่งมีซิกแพคครับมึงดูครับ
ซ้ำ เอาตูดให้มันซ้ำครับ
แม่งมีฮา โอ้
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
แม่ง
นะครับ ดูครับโอ้โหแม่งตาเป็นวาวเลยว่ะ
ตาเป็นแววอู้
อู้
อู้
เอ้า
โอ้โหแม่งดูครับ แม่งเสียนจัดๆอะ
เวรกรรม
แม่ง
เฮ้ยกูไม่เห็นมันกูไม่เห็นอุ้ย
เอาสิโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมันบังต้นไม้แล้วไอ้สัตว์
เออมันทะลุต้นไม้เอ้ย เอ้ย เอ้ย มันมากูมันมาหากูป่าวะ
อืมอื้อหือ
เฮ้ยโอ้โหแม่งดูเลยกล้ามตูดแม่งเป็นมัดๆเลยไอ้สัตว์โอ้เห็นแล้วน้ำลายไหลเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันมันทำไมไม่ซ้ำตูดกูวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันจูบมือกันเนี่ยมันจูบมือกันเนี่ย
มึงดูดิ
เว้นมันจูบมือเขาเนี่ย
หน้าตา นี่นะครับเวลา
นะ
หากคุณไม่ไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าตาเต็มอก
เอาตายไอ้เหี้ยตาย
แล้วกูคนเดียวไอ้สัตว์
ตาย
แล้วกูคนเดียวไอ้เหี้ย อ้าวหายไปแล้ว กูไม่อยากจะคิดถึงมันวะ
เฮ้ยปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟเออ
ไม่เอาอู้ไม่
ปิดไฟเลยปิดไฟแล้วปิดไฟแล้วหันหน้าไปหามันไม่เป็นไร
ไม่เอา
ปิดไฟอ่ะ
ไม่เอา
ปิดไฟ โหยเชื่อดิเออเลยหันหน้าไปหามันเลยมันไม่เป็นไรอ่ะเออนี่ไงนี่ไงเออไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ เอา you are dead
ไม่เป็นไรกูแม่งตายเฉยปะ
You are dead.
โอ้